โอ้พี่น้อง นี่ต้มปลาครับ
ก้อยด้วย เราแบบเรา
อันนี้มาอีกแล้วครับ จอมโจร
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมากินหน่อยแต่แล้วนะ
แต่มันบ่ค่อยแดงปานใดเนาะ
มันบ่งามยังวะ
ขายหลาย
มันโมเมนต์ว่าขายหลายหรอก มัน เดี๋ยวหลัง
มันเป็นไง
หลัง ขาววะในกล่อง
แดง
ฮะ
แดงอยู่
แต่งสีเอาดิ
ก้อยเนื้ออีกแล้วครับพี่น้อง
ยาโซสิงครับยาโซสิง
วันนี้ได้รับเกียรติจากจอมโจรม้าบิน โอ้จอมโจรบินบิน
ตลอดเลย ผมมาผมต้องมาลงมือตลอดเลย วันนี้เปิดร้านลาบแล้ววะ กินดูซะเหลือเกิน ปล่อยคำหนึ่งก็พอแล้วล่ะกินแล้วโหลดกินดีกว่า
แล้วแต่ครับ
เนาะ
แล้วแต่ครับ
ไม่เบิดหรอก
คิดอยากอยู่เลย
ฮะ
คิดอยากอยู่
ลวกจิ้มดีกว่า ซ้ำก่อยซ้ำ
ก่อยยังพอกิน
อืม
หั่นซอยน้อยๆพี่น้อง
ซอยกับบ่ถือไล่หรอก
มีเหลี่ยมในไล่อยู่เจ้ะ
นี่แหละเนาะ
จ้ะ
ต้องเป็นหยังหรอกครับเผ็ด
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับต้มปลา ต้มหัวปลา
เป็นงามย่างเก่าแนะนำใช่งาม
อะไร
ใช่
อ๋อ โอ้โห ต้มหัวปลาฮ้อนครับสดฮ้อน
โอ้
ใส่หอมเข้าไปครับ
คุณใส่สุดนี่คุณเขาโรงงานเลย
ได้ยังบ่ได้ อาจจะมีบัตรอะ แต่บ่ได้เข้าไปข้างในเด้
เออเขาจะบอกทั่ว
แม่นเขาตั้งข้างนอก
แน่นอนระดับ manager
ผมจะเข้าไปข้างในอหย่าง
คุณเป็น manager
แม่นบ่ ผมก็ว่าซั่นละ
สมควร เอาใจไปเลยบ่จัก
ผมถ่ายคลิปอยู่ ผมถ่ายคลิปอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ อีพ่ออีแม่
โอ้ คนนี้ยัง
เนี่ยเอามือข้างนี้ครับ เอา ทำไม <laughs> เอาเพียวๆกันจากบวกเนาะ
เฮ้ยบอยเรียนมีอีตัวนี้
มันมีแล้วเนาะ
อะไรจะประทับใจขนาดนี้โดนใจโดนใจ
คุณมักเนาะผมคุณมักไง
ฮะ ผมบ่ได้มากดอกบ่มีบ่เป็นหยัง
ขี่รอเขาวัด
ก็ธรรมดาล่ะ เข้าไปกับหูซึกคนหวยเลยไหม
เป็นอะไรคือคนซื้อคนหวย
มันมีพลังงานบางอย่าง คุณบ่ไปนำผมเนาะ
ผมสิไปของคุณอยู่คุณบ่ให้ไปเนาะ
คุณเคยไปแม่นเหรอ
หึ
คุณเคยไปแม่นบ่
ไปไสไปวัดอ่ะ
แม่น
ก็เคยตัวเนาะสร้างเว้าผู้ใดสิบ่เคยไปวัด
วัดที่ว่านี่แหมวัดที่ไปนี่
ผู้ใดสิรู้วัดใดคุณไปวัดใด
นี่ไกลๆนี่
วัดวัดกิ่งเนี่ย
หมอวัดเลียบ
บ่เคยไป
ไกลนี่ พาลูกไปย่างตัว พาผู้เฒ่าไปตัว สงบคือหยังนี่
บ่
แม่น หมอแก่การ โอ้ ที่เหลือก็เป็นลวกจิ้มบ่ต้องเลย เอาอีกละเสียภาพพจน์ตลอดเลย ยามคนน่ะ โอ้ย โอ้ยอิหยังวะ
กึบ เออ
คนได้ ที่จริงคุณอยากกินเหล้าผมหูอยู่
โอ้เจ้าเว้าบาปผม อันนี้เอาไว้ซอย เอาไว้หยังก็ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มเนี่ยจังหน่อยเนื้อมันอยากมีกลิ่น
แม่นบ่
มีกลิ่นน้ำทาคีโดนี่แหละ
โอ้ยผมก็ว่าซั่นล่ะ
ว่าเป็นหยังกันกลัวก็แซ่บอยู่มันดับกลิ่นได้อยู่
อืม บ่ต้องเอาไปหยัง
หึ
บ่ต้องเอาไปหยัง
ใส่
หรือลวกก็
ลวกลวกมันก็หาย
กินกับ อันนี้มันกินธรรมชาติมันแม่นบ่
มันก็กินธรรมชาติมันนั่นล่ะแต่ว่ากินมัน มันเหิงอะนะ
อืม
คือบ่วะ
คันบ่คือก็ออกรถ
เนาะ
เอาออกรถมันสิเสีย
เอาแต่เนื้อพอเนาะ
เออ โอ้ยพลาดพลาดข้อยว่ามันสิให้ข้อยเอาหลายอยู่แต่ข้อยบ่เอาน้อยๆว่ะ
มันก็โหเนาะมันมีกลิ่น มันก็ เน็บให้เลยล่ะ
อืม เอาโลดเดี๋ยวสิเสียบรรยากาศ
ตัวนี้ไป
อรรถรสในการกิน
ถ้าลวกกันได้อยู่ เอาไว้
ข้อยย้านอันนั้นคือกันถ้าลวกเนี่ย
บ่มันสิ
เอาออกให้เบิดเดี๋ยวเอาออกเลือกก่อน
มันสิอันนี้กว่าอยู่ คันลวกมันสิ กินข้าวสิบ่ค่อยดีปานใด
เดี๋ยวเลือกออกกันครับพี่น้อง มันไม่กินนะ
โอ้สร้างยังบ่ซ่อมเลยวะ ซ่อมแหน่สร้าง
เฮ็ดแต่งานเนาะ
โอ้ยเฮ็ดให้คนอื่นเจ้าของบ่เฮ็ดเว้ย บ่ปานกันเลย
มาพี่น้องเลือดแล้วครับใส่เลือดแล้ว
พุ่งใส่หน้าซะล่ะ เออมีดบ่คมเลย มีดบ่คมเลยจอบบ่
กัดดิแหละกัดดิแหละ
พอ ต้องใส่แบบ คน กระบวงอะกระบวงกระบวง อีกแล้วอีกแล้วเกลือ เกลือบักนาว ใส่เกลือยังน้อยครับ เพื่อความนัว
ใส่หลายเข้มหลาย
ใส่หลายกะเข้ม
เอาน้ำปลาบ่
เอามาโลด สิปรุงก็เด้อบัดนี้เด้อ เวลามัน ใส่หลายอยู่
ใส่พอมันนัวนั่นล่ะ ผงชูรสบ่ใส่แต่มาเข้านั่นตัว
แม่นถ้าบ่เมา บ่เหลืออีกแล้วล่ะ
มาเขาก็อยากใส่พร้อมกันเด้นี่
เราก็นี่เบิดอีกแล้วเนาะ
มาอยู่กันเนาะ
อีกแล้วเนาะ ขาน้อย
ซื้อมากลมหนึ่งกินได้4มื้อได้บุกแค่เนี้ย กินมื้อละ
เกินไป
แก้ว เพราะว่ายังสิกินเผ็ดอะ ดีหม่ำ ดีหม่ำดีหม่ำพี่น้อง ลงทุนไปแต่คลิปหลายหมื่นเลยนี่ <laughs> ยังบ่ได้อยู่
บ่ได้หยังเลยวะ
บ่ ปลาพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ โอ้หิวหิวหิว
เข้มเลยโหเลยว่าเข้ม ดีมันเข้ม
ดีเข้มอยู่เตี่ย เข้มๆขมๆมาเตี่ย
กินมาแล้ว รู้สึกว่าถ้าเป็นดีประเภทซื้อนี่สู้น้องพรบ่ได้
บ่
น้องพรต้องปรุงให้มันได้
แกะให้ได้นะพอ
มันต้องแก้จั่งใด
เนี่ย
แก้จั่งใดวะ
คุณต้องกินเพียวๆ
ฮะ โอ้ย
โอ้ก็จะอันนั้นหลายพอเลย ก็ดึงขึ้นได้ไหม มันสิยากปานนั้นจิติเออ
หา โอ้ยหาเหลี่ยมมันอยู่เนาะ เอาชิมมั้ย
แซ่บแล้ว ทิมยังไม่ได้ใส่หยังจักอย่าง
เอา นี่ขนาดเอาออกก็ยังได้กินจากตัวเก่ามันอยู่เลย
จังว่าเขาว่าอยู่มันกินหยังวะนึกว่ามันเอียงมีหยังเน่า อิหยัง
มาคมอยู่บ่
ก็พอหน่อยอ่ะ
มาคมแม่งก็ใส่ บ่ได้เฮ็ดงานพอเด้อกลับก่อนได้กินข้าวแล้วกลับเด้อ ไปนอนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม แต่แม่นเอาใส่คือสิข้าวครับพี่น้อง
โอ้จะใส่
เบิ่งทรงแล้ว
อะไร
ใส่ผักหอมเลยมัน
เจียรสชาติ มึงดูผมลองชิมมึงดู
โคเล่โคเล่ยังไง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหอมจังหน่อย
เชฟบอกอะ
แม่หามึง เมื่อกี้ทิมก้อยลืม กดกล่องครับ แล้วไหม
ใส่ละลายไปเลย ให้เขาขัวไหมมันยังดอกใส่มันเบิด สิได้เอาตัวใหม่มาไว้มาใส่ โอ้แต่ว่าจะใส่เจียวนำไหม คนมันเขาครับคนมันเขา เลือดอีกบ่อยากได้อีกบ่
เราจะมา
บ่มักเขามักแนวนี้บ่มักหลาย โอ้ย
เอาที่อีกเบิ้งที่ให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ซิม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 แซ่บเดี๋ยวสิเฮ็ด บอกเลย
ชิมกันพี่น้อง อืม ครับผมก็หวาน
แซ่บแซ่บพวกเรา
อืม
พอดีหรอ
พอดีแล้ว
เอาโอเค
เน้นเนื้อครับบ่เน้นเครื่องในเครื่องในมันมีกลิ่น
<laughs>
เนี่ย
เฮ็ด โอเคแซ่บๆของเจ้า โอ้คือมีขาวอ่ะ
เอามาจากบ้าน เอาไปให้กินนะ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เอาก้อยเขาไปก่อนตัว
ผมบอกกินก้อยผมเฮ็ดได้ซื่อผมให้คุณกินผม
เอา
มากินเหล้าเลย
เอาคำยังไง
กินเหล้าแล้ว
เออ กินเหล้าก้อยโอ้ยน้ำมันแก้วกับข้าวคั่วตกใจเบิด
ไม่บ่ได้เฮ็ดได้คือผมหรอกผมบอกเลย
แม่นบ่
ดี
ผมแต่ผมบ่มีคนย่องให้กินเด้
ดี เอ๊ะเอ๊ะเรื่อยๆว่ะ กินของก่อนนะ
แต่สิเฮ็ดงานบ่ได้
กินของก่อน เอาไหม
เอาไหม
เอาไหมกินมัน
โอ้
กินต้มปลาหน่อยผมบ่ได้กินมา3 ปีแล้ว
ต้มปลาเนี่ยบ่
แซ่บแห้งบ่ได้ต้มมา
โอ้โหเกินมากิน3 ปีแล้วเห็นบ่ ต้มปลาพี่น้องต้มปลา ต้มปลาต้มปลาตัวใหญ่ๆมีแต่หัว
กินเบิ่งโลกกินบ่มีกินบ่เม็ด
กินก้อยกับข้าวเจ้าพี่น้อง
อืม
ให้บอกบ่มหนึ่งข้าวเหนียว
อืมสวยศรีสะเกษ สวยศรีสะเกษกินแนวนี้ล่ะ
กินมันเบิดแหละ
อืม สวยก็กินสิละ
อืมครับพวกเรา
ได้ปะ
นั่นล่ะบ่ได้ยำหลาย
อืม ไหนชิมมันนะ
หวาน ครับ แซ่บแซ่บ อืม ฟังเสียงหยำ
ก้อยแซ่บหรือบ่
ครับ
บ่เข้มมันบ่
หึ
บ่เข้มมันบ่
บ่เค็ม
ทางนี้ว่าบ่เข้ม
หึ
ทางนี้ว่าบ่เข้มบ่เข้มบ่ข่อยปานใดนะ
ก็บ่เค็ม
อืม
ใครอยู่บ่
บ่ นี่เฮ็ดแจ่วแล้ว แจ่วได้แล้ว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ผิดหวัง
กินก้อยกับข้าวเจ้าพี่น้อง
บ่ผิดหวังอีหลีนี่ลอง
นี่กินได้เบิดเด้ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อืม มันไม่กินเนี่ยมันไม่กินแต่ในตัวมัน
แม่นบ่
อืม
แต่หันใส่ก้อยไปมันก็สิมีอันคือเอาเนาะ
มีออกแน่นอนติดแน่นอน กินแล้วก็สิกลับเด้อบ่ซั่นไปนอน
ฮะ คันบ่
กลับแล้วเนาะ แต่งตัวหล่อแต่ว่าไปเขียนนอนใส่เกือบแตะไปก็ได้ดอก
จะเกือบแตะแหละพอ
ว่าใส่สุดธรรมดาก็ได้ดอกสุดกีฬาไปก็ได้ดอก
มันเข้าบ่ได้ไง
บ่ต้องเขาก็ไปเซ็นซื่อๆเนาะ
เข้าไปเอายาให้ความเอายาไปอันเนี้ย ยาไปนำล็อกเกอร์
ผู้ใดเขากะเขาแทนวิศวะเอนะ
ยังบ่มีอยู่
บ่เจ็บใจว่ะ
เขาละลายได้เดี๋ยวตังทำไม อันตรายอย่าง
เบิดคือเก่าล่ะ
แม่นบ่
แม่นไปกินเบิดหม้อนั่น ให้คุณหุงไหม
เมื่อบืดดากบ่อยากหรอกเขา
มีสองห้องเนาะ
อืมแม่น
อืม
ว่าทีหลัง คอนเทนเตอร์นำเลย ให้มาซอย คันล่างแล้ว ไฟเย็นมันบ่อันนั้นดอก เบิ่งครับพี่น้อง แต่คนเฮ็ดบ่กล้ากิน
บ่เฮ็ดซื่อๆเฮ็ดแต่ว่าซื้อเขากินนะแต่เจ้าของเฮ็ดบ่กิน
ยอม เป็นไดนะ
กินอยู่แต่ว่ากินดูแล้วล่ะ
อืมนี่แซ่บ คุยไปเลยกับเจ้าครับ คำยังไง อืม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวกินก่อนแซ่บครับ
เอาล่ะ